เปิดตัวโคลัมเบีย พิคเจอร์ส อควาเวิร์ส ธีมพาร์คและสวนน้ำโคลัมเบีย พิคเจอร์สแห่งแรกของโลกอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทย ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในฐานะผู้แทนของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในพิธีเปิดตัวโคลัมเบีย พิคเจอร์ส อควาเวิร์ส ธีมพาร์คและสวนน้ำโคลัมเบีย พิคเจอร์สแห่งแรกของโลกอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทย โดยมีนายเลียแคส แดนจี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริษัทอเมซอน ฟอส จำกัด เจ้าของและผู้บริหารโคลัมเบีย พิคเจอร์ส อควาเวิร์ส ให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติมาร่วมแสดงความยินดีหลายท่าน อาทิ นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมนางสาวทิติพันธ์ เพชรตระกูล รองนายกเมืองพัทยา นายดำรงเกียรติพินิจการ สมาชิกสภาเมืองพัทยา นายภูมิพัฒน์ กมลนาถ เลขานุการนายกเมืองพัทยา และคณะทำงานนายกเมืองพัทยา เรือตรีปราโมททับทิม ปลัดเมืองพัทยา นายฉัตรทันกุญชร ณ อยุธยา รองผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาด นายรัตนชัยสุทธิเดชานัย ผู้แทนการตลาดสำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคกลางและภาคตะวันออก ดอกเตอร์คณิตแสงสุพรรณ ที่ปรึกษาพิเศษด้านการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตพัฒนาพื้นที่พิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นายเชฟฟรีย์ กอชิก รองประธานบริหารสายงานพันธมิตรทางการตลาดและหัวหน้ากลุ่มธุรกิจบันเทิง Sony Pictures Entertainment และนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ ร่วมในพิธีเปิดอย่างอลังการ News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน